วันนี้ได้น้ำปลาร้ายี่ห้อมงลงมาใหม่ค่ะ มงลงแซ่บลืมผัว ก็เลยคิดว่าจะทำแกงอ่อมหมูใส่ผักรวมค่ะ เครื่องแกงที่ใช้ตำวันนี้นะคะ ก็จะมีพริก หัวหอมแดง แล้วก็ตะไคร้ค่ะ หั่นทุกอย่างนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็เอามาตำ แต่บางคนก็อาจจะเอาไปปั่นก็ได้ค่ะ ด้วยเครื่องปั่นนะคะ แต่วันนี้เราใช้วิธีการตำ เพราะว่าเราชอบตำในแบบที่ไม่หยาบมากนะคะ ผักนะคะที่เตรียมไว้วันนี้ก็จะมี ต้นหอม ดอกแคบ้าน ฟักทอง กวางตุ้งดอก แล้วก็กะหล่ำที่แถมมากับส้มตำเมื่อวานนี้ค่ะ เอามารวมกันแล้วก็เอามาแกงอ่อมเป็นผักรวมค่ะ ผักนี้เราก็เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตอนที่ไลฟ์สดนะคะ ก็เตรียมไว้แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาวางไว้ด้านนอก เพราะว่าตู้เย็นเต็มไปด้วยผักนานาชนิดนะคะ ที่ขนมาจากตู้เย็นบ้านแม่ค่ะ ช่วงนี้แม่ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าแม่ กระดูกร้าวนะคะ ใส่เฝือกที่ขาก็เลยเอาผักผลไม้เนื้อสัตว์ทุกอย่างเลยนะคะ จากตู้เย็นที่บ้านแม่มาไว้ที่บ้านตัวเองค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำให้แม่ทานนะคะ วันนี้ก่อนทำแกงอ่อมนะคะ ก็ได้ทำการนึ่งข้าวเหนียวไว้ทานกับแกงอ่อมนะคะ วันนี้เราแช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เราก็เลยมาเอามานึ่งนะคะ ในตอนเช้า แล้วก็จัดเก็บลงใส่กล่องค่ะ หนึ่งกล่อง หนึ่งกระติบนะคะ ไม่ใช่หนึ่งกล่อง หนึ่งกระติบ เราเอาไปให้แม่ค่ะ อีกหนึ่งกระติบเราห่อไปที่ทำงานนะคะ เอาไว้กินมื้อกลางวันค่ะ ข้าวเหนียวที่ได้มานะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวที่อาเป็นคนปลูกนะคะ ทำนาเองเลยค่ะ ไม่มีสารเคมี ออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวนี้อาจจะแบบว่าไม่ขาวใสเหมือนข้าวเหนียวที่เราซื้อตามท้องตลาดนะคะ อาจจะมีเม็ดหญ้าอะไรปะปนมาค่ะ แต่เราก็สบายใจนะคะที่ได้กิน ข้าวเหนียว จากธรรมชาติล้วนๆค่ะ มาเริ่มแกงอ่อมกันเลยค่ะ เราเอาหม้อตั้งไฟนะคะ แล้วก็เอาเครื่องแกงค่ะ ที่ตำใส่ลงไปนะคะ แล้วผัดให้หอมนะคะ เครื่องแกงมีแต่สมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกตะไคร้ หัวหอมแดงที่เอามาโขลกรวมกันนะคะ หลังจากผัดเครื่องแกงหอมแล้ว เราก็เอาหมูค่ะ ที่เหลือจากวันนู้นเลยค่ะ ที่ทำแจ่วฮ้อนทานนะคะ เอามาผัดรวนกับเครื่องแกงให้สุกค่ะ เรา เติมน้ำลงนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้หมูติดหม้อนะคะ กับเครื่องแกงติดหม้อ แล้วทำให้หม้อไหม้นะคะ วันนี้ เราทำแกงอ่อมค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าจะต้องตักแบ่งไปให้แม่ทานด้วย แล้วก็เอาไปทานเองด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และติดตามเพจการเดินทางที่แสนพิเศษด้วยนะคะ ทั้งในช่องทาง YouTube เพจใน Facebook และใน TikTok ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปจนหมูเกือบสุกนะคะ วิธีการบางคนเขาก็เอาน้ำปลาร้ากับน้ำปลาลงในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ผัดให้หอมให้เข้ากับเนื้อหมูกับเครื่องแกงนะคะ แต่เรายังไม่ใส่น้ำปลาร้ากับน้ำปลาค่ะ ผัดให้ไปเรื่อยๆ แล้วพอสุกนะคะ เราก็จะมาเรียงลำดับว่าผักที่เราจะใช้ทำแกงอ่อมในวันนี้ มีผักชนิดไหนบ้าง เรียงลำดับว่าผักชนิดไหนที่สุกช้า ผักชนิดไหนที่สุกไว เราก็จะใส่ลงไปตามลำดับนะคะ วันนี้เรามีผักมีฟักทองนะคะ ที่เป็นผักที่สุกยากมากที่สุดนะคะ เราก็จะเอาไว้ใส่เป็นอันดับแรกเลยค่ะ เรายังไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงนะคะ ใส่ผักฟักทองเนี่ยแหละค่ะ เป็นอันดับแรกไปก่อนเลย แกงอ่อมเป็นเมนูที่เราชอบมากเลยนะคะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำกับแจ่วบอง หรือแจ่วพริกสด อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ ชอบแบบเราไหม ตอนนี้เรานำฟักทองที่ล้างแยกไว้เอามาใส่นะคะ เป็นอันดับแรก แล้วยังไม่ได้ปรุงรส เพื่อที่จะให้ฟักทองกับหมูสุกดีก่อนนะคะ ใส่ฟักทองลงไปแล้วเอาน้ำมาเติมค่ะ นะคะ เราเอาน้ำใส่ลงไปในครกนะคะ เพราะว่ามีเครื่องแกงบางส่วนติดอยู่ในครก เราเสียดายค่ะ ก็เลยเอาน้ำลงไป แล้วก็เหมือนกับว่าล้างครกนะคะ บางคนเรียกว่าน้ำล้างครก เสร็จแล้วก็เอาครกไปแช่ไว้ที่อ่างรอล้างจานค่ะ ปิดฝาค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ รอให้ฟักทองกับหมูสุกค่ะ ถ้าพูดถึงแกงอ่อมอีสาน ทุกคนคงนึกถึงผักชีลาวใช่ไหมคะ ว่าต้องเป็นส่วนประกอบในการทำแกงอ่อมแน่ๆเลย ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนอีสานทำแกงอ่อมก็จะมีส่วนประกอบของผักชีลาวลงไปค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ ก็สามารถดัดแปลงได้ค่ะ หรือใครชอบผักชนิดไหน สามารถเอามาใส่ได้นะคะ ปรับให้มันเข้ากับแกงอ่อม ผักชนิดไหนที่เราชอบใส่ได้หมดค่ะ เราว่านะคะในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย แกงอ่อมเหมือนคล้ายๆกับแกงเลียงภาคกลางนะคะ ที่ใส่ลงไปแต่แค่เราไม่ได้ใส่กะปิค่ะ เราใส่ปลาร้าแทนนะคะ ภาคอีสานก็เลยเรียกว่าแกงอ่อม แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเหมือนเราไหมคะว่าแกงเลียงกับแกงอ่อมน่าจะมีส่วนคล้ายคลึงกัน และแกงอ่อมเนี่ยนอกจากจะมีที่ภาคอีสานแล้ว ภาคเหนือก็ยังทานแกงอ่อมเหมือนกับภาคอีสานนะคะ แต่วิธีการทำอาจจะแตกต่างกันไปนิดหน่อยตามพื้นเพพื้นเมืองวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละภาคค่ะ ช่วงนี้เวลากลางคืน ฟ้ามืดมองเห็นดวงดาว สวยมากเลยนะคะ แต่ละคืน แล้วก็มีอากาศเย็นๆในตอนกลางคืน กับตอนรุ่งเช้าค่ะ บางวันเรานอนห่มผ้าเลยนะคะ แล้วอากาศที่บ้านเพื่อนๆ เปลี่ยนแปลงไหมคะ แต่กลางวันที่นี่ร้อนมากเลยค่ะ แล้วบ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ กลางวันกับกลางคืนอากาศเย็นหรือยัง หน้าหนาวที่ว่าก็ยังไม่หนาวมากนะคะ แค่อากาศเย็นๆแค่นั้นเอง ระหว่างรอฟักทองกับหมูสุก วันนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันบ้างคะ หรืออยากให้ทำเมนูอะไรให้ทาน แต่เราก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ ทำในสไตล์ของเราเอง เราอยากทานแบบไหนชอบแบบไหน เราก็ทำทานตามนั้นค่ะ บางคนบอกทำไมไม่ใส่อันนั้น ทำไมไม่ใส่อันนี้ เราใส่ตามที่วัตถุเราวัตถุดิบเรามีค่ะ เพราะบางบางวันวัตถุดิบเราก็ไม่ได้มีครบทุกอย่างนะคะน้ำเดือดแล้วค่ะ ตั้งอยู่นานนะคะ กว่าน้ำจะเดือด รู้สึกเหมือนว่าแก๊สใกล้จะหมดหรือยังไงไม่แน่ใจ แต่พอเร่งไฟแรง แก๊สก็ แรงขึ้นนะคะ น่าจะไม่ใช่ แก๊สน่าจะยังไม่หมดนะคะ เราใส่ หมูกับฟักทองลงไปแล้วก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ก็ต่อไปก็จะเตรียมผักส่วนอื่นๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะหนึ่งทัพพี แล้วก็เอาน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้ามงลงนะคะ สองทัพพีลงไปนะคะ ลงไปปรุงรสนะคะ บางคนก็ปรุงแค่สองอย่างนี้นะคะ ในทางในการทำแกงอ่อมอีสานจริงๆแล้วนะคะ ของ ของที่เราทำทาน แต่เราเพิ่มไปด้วยความนัวค่ะ โดยใส่ผงชูรส เมื่อก่อนเราไม่ทานผงชูรสนะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยตั้งแต่ทานส้มตำที่ใส่ผงชูรสมา ก็ชักติดใจในรสชาติผงชูรสนะคะ ก็หลังจากนั้นมาก็ทำอาหารเมนูไหนๆ ส่วนใหญ่ก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะ มันจะเพิ่มความกลมกล่อม เพิ่มรสชาติอร่อยความนัวนะคะ ไม่เชื่อใครไม่ทานลองทาน ลองทานแบบใส่ผงชูรสดูสิคะ แล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วนะคะ ฟักทองเริ่มสุกแล้ว เราก็จะเอาผัก ชนิดอื่นๆทยอยมาลงนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะคะ ที่นิยมคนอีสานนิยมจะเอาไปนึ่งใส่ปลาทานเป็นผักนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาทำแกงอ่อมนะคะ เราวันนี้เราเอามาใส่แกงอ่อมนะคะ ผักกวางตุ้งดอกเนี่ยได้มาเยอะมากเลยนะคะ ในในฤดูหนาวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปลูกผักกวางตุ้งดอกได้ผลผลิตดีมากเลยนะคะ แต่ปีนี้อากาศยังไม่หนาวเลยค่ะ ตอนกลางวันนี่แดดจ้าเลยนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ผักตายได้ หลังจากที่เราใส่ผักกวางตุ้งดอกแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยกะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีที่ได้จาก ทานส้มตำที่เหลือจากทานส้มตำเมื่อวานนี้ค่ะ มันเหลือนิดหน่อยเราก็เลยเอามาใส่นะคะ แล้วก็ใส่ดอกแคลงไปนะคะ ดอกแคบ้าน แล้วก็เติมน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็กดผักที่ ใส่ลงไปเมื่อกี้ให้จมน้ำนะคะ พอสลด เพราะว่ายังมีผักอีกเยอะเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ลงไปในหม้อนะคะ เพราะว่าวันนี้ใส่ผักค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แกงอ่อมเนี่ยมันก็ดีอย่างนะคะ ใส่ผักได้หลากหลายชนิด แล้วก็เลือกตามที่เราชอบใจได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปคำนึงนะคะว่าถ้าเป็นแกงอ่อมอีสานจะต้องใส่ผักชีลาว ต้องใส่ผักโน่นผักนี่แกงอ่อมนะคะ หมูวันนี้ที่เราทำก็เป็นรวมมิตรผักค่ะ ทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้ดอกแครเราใส่จุกๆเลยค่ะ ดอกแครเยอะมากค่ะ เรามีทั้งดอกแครที่เป็นดอกแล้วก็ได้มาทั้งแบบที่เป็นยอดนะนะคะ ก็เอามาจากในตู้เย็นแม่นั่นแหละค่ะ อยู่ในช่องแช่ผัก ตู้เย็นแม่นะคะ สงสัยจะมีผักพันปีเยอะมากค่ะ ของที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ แบบเริ่มจะเน่าก็มีค่ะ พริกเริ่มจะเน่าก็มีเราก็เอามาคัดแยกแล้วก็เลือกเลือกทิ้งนะคะ แล้วก็เอามาทำเมนูวันนี้ค่ะ เราใส่ผักลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วเราก็ชิมรสดูค่ะ ว่าเราชอบในรสชาติหรือยัง ถ้าชอบในรสชาติแล้วนะคะ ก็รอแค่สุกแล้วก็ ปิดไฟนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ชอบในรสชาติเราก็อาจจะปรุงเพิ่มก็ได้ค่ะ โดยการที่ปรุงกับ จะใส่น้ำปลาเพิ่มหรือน้ำปลาร้าเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แต่ถ้าถูกใจแล้วก็ปิดฝารอให้ผักสุกหรือผักสลดลงนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ผักสลดแล้วนะคะ เราจะปิดท้ายไปด้วยต้นหอมหั่นท่อนค่ะ เราปรุงรสด้วยน้ำปลาเพิ่มนะคะ เรารู้สึกว่ามันจืดไปนิดนึงนะคะ ก็เลย ปรุงรสด้วยน้ำปลาเพิ่มลงไป จากนั้นก็คนค่ะให้เข้ากันดีนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะทุกคน เราเอามายั่วค่ะ ฟักทองก็เหลืองสุกดีแล้วค่ะ ผักก็เป็นผักรวมมิตรดูสิคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ผักชีลาวอย่างเดียวนะคะ ในการทำแกงอ่อม ใส่ผักรวมแบบเราก็ได้ค่ะ มันก็ดูน่ากินน่าทานแบบนี้นะคะ ชิมแล้วชิมอีกค่ะ ชิมแล้วชิมอีก ชิมแล้วก็อยากกินข้าวเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้กินค่ะทุกคน ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานก่อนค่ะ ก่อนไปทำงานก็ไปแวะบ้านแม่นะคะ เอากับข้าวไปส่งแม่ก่อนค่ะ แล้วถึงต้องไปทำงานได้นะคะสำหรับวันนี้เพื่อนๆล่ะคะ ได้เมนูอะไรทานกัน อยากทานแกงอ่อมหมูผักรวมเหมือนเราทำตามได้นะคะ เราไม่หวงค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบผักชนิดไหน ตัดออกไปค่ะ ชอบผักชนิดไหน เอามาเติมมาเพิ่มได้นะคะ เอามายั่วค่ะ เราทำกับข้าวตั้งแต่ฟ้ามืดนะคะ จนตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่าง มีแสงแดดมาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
อันที่สองวิธี เอา slow water
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้เพจการเดินทางที่แสนพิเศษด้วยนะคะ
slow water คืออะไรครับ
รัก เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้
นักเรียนเขียน ใครที่เปิดปิดหน้านี้
มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูค่ะ ในทุกๆวัน แล้วในคลิปต่อไปอาจจะพาไปท่องเที่ยวในฤดูหนาวนะคะเพราะเราจะออกไปแคมปิ้งค่ะ
นะครับ ตอนนี้ต้องการต้องให้ กด แต่พอเขียนให้เรากด enter ปุ๊บ
ออกไปแคมปิ้งใกล้ๆบ้านนี้นะคะแต่ก็อาจจะ
เมื่อเขาผ่าน slow ปุ๊บคำตอบเป็นความเคลื่อนไหว
ไม่ลืมที่จะทำเมนูอาหารแคมปิ้งมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
มันจะเกิดในแบบนี้ก็ได้
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สามารถเปลี่ยนได้